นางชีเนี่ย ถ้ากลุ่มกลุ่มหมู่เกาะเนี่ยที่เป็นนางชีเนี่ย
วันนี้มาหมู่เกาะ หมู่เกาะอะไรนะ
นะ
เกาะอะไรนะ
เขาเรียกเสม็ดนางชี
อ๋อเกาะเสม็ดนางชี สวยมาก
เอาเอายังอ่ะพร้อม นี่
เรามีนางแบบมาด้วยนะจ๊ะ
เออเนี่ยถ่ายรูป
อาจัดเต็มค่ะ นางแบบเราสวย
เออก็ถ่ายไปเรื่อยๆถ่าย
อืม
หรือตัดต่อ
เดี๋ยว
ต้องไปเรียนวิธีการตัดต่อ
แวะ
สวยไหมล่ะ นี่
ร้อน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 
แสบตัว
ร้อนร้อนร้อน
แสบค่ะแสบผิว
ร้อนต้องถ่ายร้อนต้องถ่ายเร็วหน่อย นั่งนานไหมเนี่ย
นั่งนานเดี๋ยวเป็นอะไรไม่รู้ นี่เสียงเป็นไรอะ
มีเจ้าของเรือนะจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะเจ้าของเรือ
ถ่ายได้ไหม ชื่อยินค่ะ
อ่า
ถ่ายได้ไหมคะพี่ถ่ายไหมพี่ถ่ายร้อนร้อน
นู่นน่ะสาวๆให้สาวๆก็ถ่าย
แม่ถ่ายไหมคะ
ไม่ถ่ายค่ะ
ถ่ายสวยนะคะ
<laughs>
รูปไหม
เอามา
เอาสักรูปไหมคะ
อ่ะอ่ะ หนูถือเดี๋ยวแม่ไปนั่งกับป๋า
โอ้
อื
ค่ะใช่นั่งกันสองคน
ม มา หาคู่หน่อย
ร้อนก็ไม่กลัว
เดี๋ยวขยับตัวไปด้านหลังนิดนึงนะคะ
อืม
เลย
หนูตัดต่อด้วยอ่ะ